หายไปเลยเนี่ยโอ้โหออกมาเต็มเลยเว้ย
เออลอยไหลอย่างเงี้ยโอ้เราก็ตกใจนะก็ไม่กั้น นี่ขนาดกั้นแล้วนะ
ห้าหนึ่งสองสี่สามสอง
สอง
พี่ไฟว่าติดไหมครับ
ติดครับติด ผมตกใจอะรถมันผ่านไปลืมๆๆแล้วก็มันไม่กั้นกั้นเรียบร้อยดี ไฟว่าติดดี รถมาถึง รถมาถึงนี่แล้วมันยังจะข้ามมันอีกอะอ่ะเอาดิ
ดูดิ เอาเว้ยเฮ้ย วันอะไรกันวะเนี่ย
เนี่ยไหลไปอย่างเงี้ย ถ้าเกิด แล้วแต่โชคชะตา ฟ้าลิขิต เราได้หยุดแล้วอ่ะ
เออ เอา เอาไม่เข้าไปเอาไอ้เหี้ย
ไปไปแล้ว
นี่เราต้องกลัวมันนะพี่เนี่ย
เราต้องกลัว รถไฟต้องกลัวครับ
เหี้ย เออโอ้โหแล้วผมดูฝั่งนี้มันกั้นเฮ้ยฝั่งนู้น
ตกใจพี่ก็ตกใจเฮ้ยอะไรวะ
เออเขาไม่กลัวเลยเว้ย
วันนี้วันอะไรอ่ะวันจันทร์นี่ทำไมรถ
เออ
ลามเยอะมีงานอะไร โอเคครับผม นี่กั้นอะไรเนี่ย
ผมเป็นรถเก่งนะผมไม่กล้าอย่างนี้หรอกพี่กลัวแม่งดับนะ
อ่า โอเค